สวัสดีครับผมNineTพาเที่ยว channel นะฮะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาถวายสังฆทานนะครับ ที่วัดนอกแห่งนี้นะคะที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือจะตั้งอยู่ในเมืองนะฮะ ก็ที่นี่นะครับก็จะมีบริการนะครับ ชุดสังฆทานนะครับ ไว้ให้นะคะสำหรับญาติโยมที่ว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมมา หรือว่าที่ว่ามีเงินทำบุญน้อยนะคะ ก็สามารถนะคะมาถวายสังฆทานที่นี่ได้นะครับ นะ ก็เพื่อนๆเวลาทำบุญก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ว่าเรื่องสังฆทานมันจะต้องวนนู่นนี่นั่นนะคะ คือถ้าใจนะคะเรามีแรงศรัทธานะครับ ที่เราจะทำบุญนะคะเราก็มาทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ เรื่องทำบุญ ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะครับ นี่นะครับแล้วเพื่อนๆอยากจะ ได้ชุดไหนเพื่อนๆก็เลือกเอานะฮะ สำหรับคนที่เขามีเงินทำบุญน้อยเนี่ยเขาก็สามารถมาทำบุญที่นี่ได้นะครับ นะฮะ แล้วแต่ศรัทธานะฮะ บางคนนะอาจจะมีเงิน20เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซื้อชุดนี้ได้ แต่ถ้ามาที่วัดเนี่ย สามารถที่จะมาทำบุญได้นะครับ นะผมก็จะเลือกนะครับ
ข้างบนก็มีข้างบน มันจะมีข้างบนข้างล่างจะโดนแดดเรือ เก่าอะไรได้มองเก่าเนี่ยของ
นะฮะเราก็จะมานะครับ ก็ไหว้พระก่อนนะฮะ อันนี้ผมก็ได้ชุดสังฆทานมาแล้วนะครับ อันนี้เราต้องไปไหว้พระก่อนไหมหรือว่ายังไงคะ อ๋อจะถวายก่อนก็ได้แล้วไหว้ทีหลังก็ได้โอเค ถวายก่อน
เราเกิด
วันอาทิตย์ค่ะ วันเสาร์ เดี๋ยว